สวัสดีครับทุกคนผมก็จะมาเล่นเอ่อ Roblox map Blade Ball ครับ ตอนนี้ครับผมมี win อยู่ที่ สามร้อยสามสิบ kill สามพันแปดร้อยแปดสิบห้านะครับ ผมมี skill เออดาบไฟดาบไฟ นี่ นี่ครับ เอาไม่ทันอ่ะทุกคน ใช้ skill ไม่ทันครับ มี skill ตึงๆเยอะเลยนะครับ เนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่ทันไม่ทัน มาครับเดี๋ยวเดี๋ยว บอลมาหาหน่อยมาหาหน่อย มาหาหน่อย เอาอะไรวะ ได้พอดีเลย นี่เราทุกคน skill ดาบไฟหรือว่า skill ไม่รู้อะ เฮ้ยลืมเบอร์ ระเบิด ระเบิดเนี่ย มีหลายระเบิดเลย เราจะใช้ระเบิดระเบิดระเบิดอะไรดีอะ ระเบิดอะไรดีทุกคน มันมีแต่ระเบิดสวยๆอะ เอาหลุมดำแล้วกันนะ เอ้ยนี่ก่อน <coughs> ส่วนดาบผมก็มีทอง แล้วก็มีคีเซนโดด้วยนะ มีหลายดาบเลยอะแบบมีหลายดาบอะ มีหลายดาบเลยแล้วดาบนี้ก็มีมันไม่ใช่ดาบมัน อะไรไม่รู้อะ เออ อะไรไม่รู้มีมันก็สอง สองพันนะ มีทุก skill แหละ อัพสุดของ skill นี่ดาบไฟก็มีด้วย นี่อัพสุด อัพสุด สุด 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 สุดเอออันนี้ไม่มีอันนี้สุดสุด สุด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 เฮ้ยเหลือแต่ skill เติมนะเนี่ยนั่นไอ้พวกบุกเกนอะไรเนี่ยหืม แต่ skill ดาดาบไฟดูนะ <coughs> ดูนะทุกคน ขอเริ่มเกมได้ปะขอเปิดประเด็นเลยอะ อยากเปิดประเด็นเลยอะ ไหมได้ไหม คนมาหา เตะตีมาหาดิ นี่ดู skill นี้หน่อย มันไม่ใช่ skill หรอก มันเป็นเออ เข้ามือตีอะไรไม่รู้เดี๋ยว skill ดาบไฟนี่ดู skill ดาบไฟโคตรเท่เลยนะ มันมั่งตีขึ้นไปบนนู้นน่ะ โคตรเท่เลยทุกคน เฮ้ย เต้นวุบวับวุบวุบวุบ นะ ผมก็รู้นะว่าเต้น อู้ เอ้าเดี๋ยว โดนเด็ก อะไรวะเนี่ย skill อะไรทุกคน ควิดเหรอ แตกเถอะ มันมันมัน ไหนๆก็มาแล้วใช้ตังค์ให้หมดเลยละกัน สุ่มอะไรดีวะ ไม่สุ่ม เออเออเออ อืมตอน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ